สวัสดีครับ เรียนคณะกรรมการ ผู้ประเมินที่เคารพทุกท่านครับ ข้าพเจ้านายสันติ ฉิมประเสริฐ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการ ปฏิบัติการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหกครับ โรงเรียนบ้านดงเมย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตห้าครับ โดยได้เสนอขอมีหรือเลือกวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยการริเริ่มพัฒนาให้คุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนสูงขึ้น ได้ดำเนินการตามขั้นตอนซึ่งสามารถสรุปได้ดังนี้ครับ จากการจัดการเรียนการสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง เรื่องความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต กระผมได้วิเคราะห์สภาพปัญหาจากการดำเนินการผ่านกระบวนการ พี แอล ซี และสัมภาษณ์นักเรียนเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์กระผมพบว่า นักเรียนส่วนใหญ่ขาดความกระตือรือร้นในการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ขาดความสามารถในการคิด ทักษะการสังเกต การสำรวจ ค้นหา การรวบรวมข้อมูล และการจำแนกประเภท ทำให้ไม่สามารถตอบคำถามได้นะครับ นอกจากนี้นักเรียนยังขาดความพึงพอใจในการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์ เรียนแล้วไม่ได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ด้วยเหตุผลดังกล่าวนะครับทำให้ข้าพเจ้าศึกษาค้นคว้าหาวิธีการและสื่อการเรียนการสอนเพื่อนำมาพัฒนาการจัดการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์ ในการพัฒนาความสามารถในการคิดนะครับ เพื่อความเข้าใจของนักเรียนให้มีประสิทธิภาพและประสบความสำเร็จนะครับนะครับ จากปัญหาดังกล่าวข้าพเจ้า ได้ศึกษา การเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ที่เน้นทักษะการคิดเพื่อจะหาวิธีใดที่ดีและเหมาะสมที่สุด ที่จะทำให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจ สามารถคิดหาคำตอบได้ครับ เพราะถ้าไม่เข้าใจหรือจับใจความสำคัญจากสิ่งที่โจทย์ต้องการไม่ได้ ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยนะครับ การสอนเทคนิคการคิดถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง เพราะนอกจากจะทำให้นักเรียนเข้าใจและหาคำตอบได้แล้ว เทคนิคการคิดยังจะช่วยให้นักเรียนสามารถพึ่งพาตนเองได้นะครับ สามารถปรับวิธีการเพื่อแก้ปัญหาเหล่านั้นได้ จนสามารถบรรลุเป้าหมายได้ การพัฒนาทักษะการคิดทำได้หลายวิธีนะฮะ วิธีสอนทักษะการคิด การเรียนแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า ขั้นตอน ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง ที่ใช้พัฒนาทักษะการคิดครับ วิชาวิทยาศาสตร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นกันนะครับ วิธีสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า ขั้นตอนมี ขั้นตอนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ดังนี้ครับ ขั้นที่หนึ่งขั้นกระตุ้นความสนใจ ขั้นที่สองขั้นสำรวจค้นหา และขั้นที่สามขั้นอธิบายความรู้ ขั้นที่สี่ขั้นขยายความเข้าใจ และขั้นที่ห้าขั้นตรวจสอบผลครับ กับผม ได้นำวิธีการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า ขั้นตอนไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ครับ โดยมีวิธีการดำเนินการดังนี้ครับ ขั้นที่หนึ่งขั้นกระตุ้นความสนใจ ครูทักทายกับนักเรียน ครูแจ้งเรื่องที่จะเรียนในวันนี้ และจุดประสงค์การเรียนรู้ให้นักเรียนทราบครับ ครูกระตุ้นความสนใจของนักเรียน โดยเตรียมตัวอย่างต้นพืชมาอย่างน้อยสองชนิดนะครับ ร่วมกันแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับลักษณะภายนอกของพืชที่สังเกตได้ครับ ครูถามคำถามนักเรียนเพื่อกระตุ้นความคิด โดยให้นักเรียนตอบคำถามได้อย่างอิสระครับ ขั้นที่สองนะครับ ขั้นสำรวจค้นหา ครูให้นักเรียนอ่านข้อมูลและดูรูปภาพ จากหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ จากนั้นครูสุ่มนักเรียนตามลำดับเลขที่ สองถึงสาม คนให้ตอบคำถามครับ ให้นักเรียนแบ่งกลุ่ม ตามความสมัครใจกลุ่มละสี่คน แล้วตั้งชื่อกลุ่มเป็นชื่อต้นพืชที่กลุ่มชอบหรือสนใจครับ และแต่ละกลุ่มช่วยกันเขียนชื่อพืชมีดอกและพืชไม่มีดอก ลงในกระดาษของกลุ่มให้ได้มากที่สุดนะครับ ให้สมาชิกแต่ละกลุ่มทำกิจกรรมที่สองเรื่องการจัดกลุ่มพืช และร่วมกันตั้งสมมติฐานก่อนทำกิจกรรมเกี่ยวกับการจัดกลุ่มพืชครับ ขั้นที่สามนะครับ ขั้นอธิบายความรู้ ให้ตัวแทนกลุ่มนักเรียนให้ออกมานำเสนอแผนผัง แผนภาพ หรือตารางที่ได้จากการทำกิจกรรมหน้าชั้นเรียน จนครบทุกกลุ่มนะครับ จากนั้นร่วมกันสรุปผลเรื่องการจัดกลุ่มพืชนะครับ ขั้นที่สี่ขั้นขยายความเข้าใจครับ ครูถามคำถามท้าทายการคิดขั้นสูงจากหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ แล้วให้นักเรียนช่วยกันนำความรู้ที่ได้จากการศึกษา และทำกิจกรรมมาตอบคำถามเช่นนะครับ พืชดอกเป็นพืชที่มีดอก สำหรับใช้ในการสืบพันธุ์ นักเรียนคิดว่าพืชดอกสามารถสืบพันธุ์หรือขยายพันธุ์ด้วยวิธีการอื่นหรือไม่อย่างไรนะครับ ให้นักเรียน ทำใบงานที่ หนึ่งจุดสอง เรื่องการจำแนกพืชดอกและพืชไม่มีดอก ที่ครูแจกให้แล้วนำมาส่งในชั่วโมงถัดไปนะครับ ขั้นที่ห้า ขั้นตรวจสอบผลนะครับ สุ่มนักเรียนให้แต่ ละคนอธิบายความรู้เกี่ยวกับความหลากหลายของพืช การจัดกลุ่มพืชดอก จากนั้นให้นักเรียนทั้งห้องสรุปความรู้ร่วมกันนะครับ ครูประเมินผลงานนักเรียนโดยการสังเกตพฤติกรรมการตอบคำถาม ทำงานรายบุคคล การทำงานกลุ่ม และการนำเสนอผลการทำกิจกรรมหน้าชั้นเรียนครับครูตรวจสอบผลการทำกิจกรรมในแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์ และใบงานที่ หนึ่งจุดสอง เรื่องการจำแนกพืชดอกและพืชไม่มีดอกครับ ผลการปฏิบัติกิจกรรมนะครับ หนึ่ง การประเมินผลด้านความรู้หลังการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ โดยใช้ใบกิจกรรมหรือใบงานพบว่ามีนักเรียนจำนวน สิบสอง คนคิดเป็นร้อยละร้อยผ่านการประเมินผล ตามจุดประสงค์การเรียนรู้ครับ ข้อสองครับ การประเมินผลด้านทักษะกระบวนการครับ โดยใช้แบบสังเกต พบว่ามีนักเรียนจำนวน สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละร้อยผ่านการประเมินผลตามจุดประสงค์การเรียนรู้ครับ ข้อที่สามนะครับ การประเมินผลด้าน คุณลักษณะที่พึงประสงค์นะครับ โดยใช้แบบสังเกต พบว่ามีนักเรียนจำนวน สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละร้อยผ่านการประเมินผลตามจุดประสงค์การเรียนรู้ครับ จากการที่กระผมได้นำเอาวิธีการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า ขั้นตอนมาใช้ในการจัดกิจกรรมนะฮะ การเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะการคิดรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ เรื่องความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต แผนการเรียนรู้ที่สองครับ เรื่องความหลากหลายของพืช ผมพบว่าผู้เรียนมีพัฒนาการทักษะการคิด ความสามารถอธิบายลักษณะภายนอกของพืชชนิดต่างๆ และจำแนกพืชออกเป็นพืชดอก และพืชไม่มีดอกนะครับ โดยใช้การมีดอกเป็นเกณฑ์นะฮะ นักเรียนมีความสนใจ และกระตือรือร้นในการเรียนรู้และมีผลการเรียนที่ดีขึ้น ครับ สิ่งที่ครูควรพัฒนาต่อไปก็คือนะครับ การนำวิธีการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า ขั้นตอน ไปใช้กับเนื้อหาหน่วยอื่น หรือเนื้อเรื่องอื่นๆนะครับ สวัสดีครับ